อ้าวสำหรับช่วงนี้นะครับเข้าสู่เพลงแจ้งเกิดของเราดีกว่าเรานำศิลปินคนดังนะครับที่มีชื่อเสียงอยู่ในโซเชียลต่างๆมาให้ทุกคนได้พบเห็นหน้ากัน
ช่วงเพลงแจ้งเกิด คือช่วงที่ทางรายการจะนำศิลปินมาโชว์เพลงดังเพลงฮิตและที่สำคัญที่สุดในเพลงสุดท้ายจะมีโชว์พิเศษที่หาดูได้ที่รายการ Masterkey ที่เดียว นั่นก็คือการ featuring ระหว่างศิลปินกับทีมดาว ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่เราจะมาพบกับศิลปินที่มาแจ้งเกิดในวันนี้นะครับ จีบสาวจีบหนุ่มกันเนี่ยจีบหมายความว่าเพศตรงข้ามหรือแฟนเนี่ยนะครับเริ่มจีบตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วก็จีบยังไง คุณออฟมีไหม
ไปขอหยิบเงินพ่อแม่ดีๆเอามาซื้อน้ำหอมให้ผู้หญิง แต่พ่อแม่ไม่รู้ว่าไปหยิบมา
โอ้โหนี่เขาแหละ
ครับหลับอยู่แล้วครับขอนะครับหยิบแป๊บเลย พอสาวไม่เอาปุ๊บ อีกวันหนึ่งเอามาให้แม่เลยสุขสันต์วันวาเลนไทน์แม่
อ๋อสาวไม่ยอมรับน้ำหอมเราก็เลยมาให้แม่แทนแล้วก็อัดยายซื้อขนมยายเงินแม่นั่นแหละ ร้ายมากตาออฟ อีน่าม
.3
ม.3 เหรอจีบยังไง
ซื้อน้ำแดง มัดหนังยางใส่ถุงให้
สาวอะสิ
ผู้หญิง
นั่นน่ะรู้อยู่แล้ว
เป็นทอมแล้วก็มีแฟนเป็นผู้ชายได้งงมากเลยอ่ะ
หนูก็งงเหมือนกัน
มีความสุขทั้งผู้ชายและผู้หญิงเหรอเราอ่ะ
ค่ะ
ได้หมดเลยเหรอ
ค่ะ
อย่างลุงเนี่ยลุงลงเนี่ยได้แต่เพราะผู้หญิงอยากให้ไปนอนกระจูบปากกันนีโน่จูบปากกันนีโน่ก็ไม่เอานะไม่ได้ ไม่ได้นะผู้ชายด้วยกัน
พี่ไม่เอาเหรอผมเอานะ
พี่โน่เหรอ ถ้าอย่างพี่โน่เนี่ยหนูก็เอานะอย่างพี่โน่หนูก็เอา
เอามินขาเอาเลยฮะ
แต่ถ้าตอนเด็กๆอ่ะวิธีที่แอลผู้ชายโดยที่ให้รู้ว่าเราชอบเขาเนี่ยเริ่มตอนม.2 ผมต้องถูกตัดอย่างนี้ใช่ไหมคะสั้นหนูก็เป็นรูปเป็นอะไรต้องเอาผมมาปิดหน้าอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเราสวยอ่ะแล้วเราก็ใช้วิธีแอบมองเขาทีแล้วก็
ทำเขินๆ
ชอบสายตาชนกันแล้วก็
อาการสุด
ร้อยทั้งร้อยต้องมา
คุณดาว
ประถม3ก็คือ ไปตาม ของกินหาของกินที่เขาแหละแล้วก็ไป บอกว่าไปจีบเขาแต่ว่าจริงๆไปกินของเขาคือไม่รู้จะทำอะไรแกล้งไปกินแต่จริงๆก็ชอบเขาไง
ชอบเขาหรือชอบกับข้าวบ้านเขา
ชอบกับข้าวชอบกับข้าว
นั่นบ้าแล้ว พี่เอมีไหมพี่เอมีไหม
ถ้าเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็ตอน 18 19ครับ
จีบยังไงจีบไง
ก็พาไปทานข้าวบ้างพาไป ซื้อดอกไม้ซื้ออะไรให้บ้างอย่างนี้ครับ เบาๆเล็กๆน้อย
ๆทานข้าวเหรอ
ครับ
ทานข้าวที่ไหน ศาลา1ศาลา2 ไม่ต้องเสียตังค์ไง
ไม่ต้องเสียตังค์
คุณตั๊ก
ให้ตายเลยต่อหน้าไฟเลยนะตั้งแต่เกิดจนถึงเดี๋ยวนี้ไม่เคยจีบผู้ชายเห็นดำๆอย่างเงี้ยมีแต่ผู้ชายมาจีบมีแต่ผู้ชายมาจีบ โอ้ยยิ้มเนี่ยมาเป็น10ตาขยิบเนี่ยตามมาอีกเป็นร้อย
หัวบันไดบ้านไม่เคยแห้งเลยนะคุณตั๊กเนี่ยตั้งแต่เด็กๆอะไรนะครับ คนผ่านบ้านทุย
ระยะหลังน้ำลายหมดเลยใช้เยี่ยวรถแล้ว
ครับผม อ่ะคุณลงครับ
อ๋อครับม.3 เช่นกันนะวัยม.3 เนี่ยเป็นวัยที่กำลังเจริญพันธุ์กำลังจะมีแบบว่า
เดี๋ยวนะม.3 นี่14 15
กำลังเริ่มที่จะแบบรักผู้หญิงแล้วม.3 เช่นกันผู้หญิงชื่อกันตาแป้นปานจีบก็เดินตามเขาเวลาเลิกเรียนก็เดินตามเขาบ้านเขาอยู่ดอนกระเบื้องเขาก็ต้องขึ้นนั่งรถไง
สมมตินี่เป็นกันตา วิธีเดินตามมาจีบนี่เป็นกันตานะ
เดี๋ยวถ้ากันตาเดินที่กูเลยล่ะ ที่ขายตอนนั้นมันกำลังหนุ่มอยู่กำลังแบบว่าวัยกัดมัน
กัดมัน
กันตาเขาเรียบร้อย
นี่กันตานี่ไม่ใช่กันตากันตา
กันตาครับเก๊กฮวยครับซื้อเก๊กฮวยมาให้ ซื้อเก๊กฮวยมา
เอ้าทำไมเธอมาด่าอะไรฉันเนี่ยฮะอยู่ดีเธอมาให้อะไรฉันเนี่ยฮะมาให้ฉันรวยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เก๊กฮวยครับ
อ๋อ
เก๊กฮวยกันตา
ไม่ชอบกินเก๊กฮวยค่ะครับ
ครับ หมดแล้ว
เราไม่กินอย่างอื่นต่อเราเขาไม่ชอบกินเก๊กฮวยอะ
ครับก็กันตาอยากทานอะไรครับ
ชอบกินโอเลี้ยง
โอเลี้ยงเดี๋ยวไปซื้อให้นะครับโอเค กระตามมีสัก20ไหมกระตามมีสัก20ไหม ตอนนั้นมันไม่มีตังค์ สักบาทเดียวก็ไม่มียิ่งเวลาเลิกเรียนใครว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีตังค์สัก5 บาท10 บาทก็ยังดีนะมันไม่มีสักบาทเลยอ่ะ
แค่ควยแก้วละ5 บาทยังไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
บาทเดียว
บาทเดียว
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้5 บาทไม่มี
เดี๋ยวนี้5 บาทก็ยังไม่มีเลยครับ
แต่ว่าที่ไอ้คลองถมมี5 บาท
เหรอ
ครับคลองถมยังมีอยู่
น้ำอะไรคะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เอ้าวันนี้ที่คุยกันเรื่องจีบสาวเนี่ยนะครับเพราะว่าศิลปินแจ้งเกิดของเราเป็นเด็กดาวรุ่งพุ่งแรงเขามีวิธีจีบสาวด้วยตัวของเขาเองขอต้อนรับน้องจีเหลินสายหมอบ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพรรษาจันทร์เสวกครับ อายุ15 ปีครับผมมาจาก ศรีสะเกษครับผม
แน่ นี่คนนี้นะอายุเพียง15 ปีความสูงเกือบเท่าผมแล้ว สูงเป็นเด็กที่สูงหุ่นเหินเปรียวดีสวยงามมากคืออย่างนี้ บักจีเหลินเนี่ยมันมาได้ไงคำนี้แล้วจริงๆมันแปลว่าอะไร
จีเหลินแปลว่า
เอาพ่อช่วยแปลดิพ่อ
จริงๆไม่ใช่พ่อนะเป็นอาจารย์เขาครับเป็นคนเขียนเพลงให้เขา
บักจีเหลินแปลว่าอะไรครับ
จริงๆแล้วมันเป็นฉายานะครับผมคือ มันเป็นภาษาอีสานที่พวกผมชอบเรียกกันเหมือน จีเหลินจีหลอยอะไรประมาณนี้ครับพี่ไอ้จักรแหลนอะไรประมาณนี้พี่
คือมันไม่มีความหมายโดยตรงใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีใช่ครับ
จีเหลินในที่นี้ของเขาเนี่ยมันหมายถึงอะไรอ่ะในความรู้สึก
คือเหมือนจิ้งเหลนจิ้งหรีดอะไรอย่างเงี้ยพี่มือแบบเขาด้วยความซนความทะลึ่งความมึนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยให้แบบว่ามันเหลินๆหน่อยมันเปิ่นหน่อยอะไรประมาณนี้พี่
แล้วสายหมอบมันมาจากไหนอะลูก
ขับมอไซค์ครับผม
แต่เด็กต่างจังหวัดขี่มอเตอร์ไซค์ทุกคนแหละนะสายหมอบก็คืออาจจะขับเร็วหน่อยจุดเริ่มต้นของการเป็นนักร้องมาจากตรงไหนอะครับ
ผมเป็นคนที่ ชอบ หาปลาหา แถวบ้านครับผม
หาปลาหาแถวบ้าน <laughs> เอาตามความเป็นจริงลูกไม่ต้องอายพูดเลย
พูดไปเลยไหมลูก
อาจารย์บังคับให้มาร้องเพลงครับผม
อ๋อเรื่องจริงเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อจริงๆชีวิตน่ะชอบหาปูหาปลาหาหอยใช้ชีวิตเหมือนเด็กชาวบ้านปกตินี่เลยแต่อาจารย์ที่โรงเรียน จับฉันมาร้องเพลง
เดี๋ยวคุณเคลียร์อะไร
<laughs> มันเขินมันเขินมันอยู่อย่าไปอามมันเด้
ฮะ มันเขินแล้วขาเขี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่ได้ออกโทรทัศน์ก็เขินสิแล้วเนี่ยร้องไปร้องมาโรงเรียนเรียกไปร้องแล้วอยู่ดีๆดังไปทั่วไทยเลยไกลไปถึงสปป.ลาวเพื่อนบ้านเราเลยนะ
โอ้
เฮ้ยไม่อย่าไปเสียบไว้ตรงนั้นดิเฮ้ยไม่อย่าไปเสียบไว้ตรงนั้นดิ
อ้าววันนี้เพลงแรกที่จะมาร้องให้ลุงฟัง จะร้องเพลงอะไรดี
สาวขายกระปุ้นครับ
เนื้อหาของเพลงนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับ
ขนมจีนครับผม
ข้าวปุ้นคือขนมจีนนั่นเองนะครับแล้วสาวคนนี้ไปขายข้าวปุ้นแล้วเราเกิดไปหลงรักหรืออะไรครับ
ก็ น่ารักครับผมก็ไปจีบครับ
อ๋อ ชอบมันจริงๆเลย ยอดวิวเท่าไหร่แล้วตอนนี้
30 กว่าครับ
นี่เองก็พูดให้เต็ม30 กว่าล้านอย่างเงี้ย หลายๆคนฟังแต่อาจจะไม่ได้เห็นหน้าหรือมีคนไปที่ไหนแล้วเขาเล่นกันเขาเปิดกัน วันนี้ให้เห็นหน้าเห็นตัวร้องกันสดๆเลยมาฟังกันเลยดีกว่านะครับกับมักหลายสาวขายข้าวปุ้นครับ
ขอบคุณครับ